โอ้ดำเนิน เธอสวยเลย
หน้าตาเหมือนน้องอิ่ม
บรรยากาศ อีกชาติ ฝนเล่นงานตอนกลางคืนครับ เช้ามาก็ยังไม่หยุดตก ดีนะครับเมื่อคืนขึ้นไฟชีต โอ้โห เช้ามาก็อากาศดีมากครับ นี่ครับ เพื่อนเราก็ยัง หลับไหล มีเพื่อนหมาน้อย ก็เป็นเพื่อนเอ้ามีการไล่เพื่อนด้วย <laughs> มีการไล่เพื่อนด้วย เขานอนเปลมีความสุขมากครับ ท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้ พี่น้องครับ สายธาร โอ้โหเย็นเจี๊ยบ เจี๊ยบลูกใครครับ โอ้โห น้ำใสครับ โอ้โห ไหลแรงซะด้วย นี่น่าจะเจอพายุครับ สแตนสำหรับ เช็คอินถ่ายรูปนะฮะล้มไม่เป็นท่า เขาก็เลยปิดปรับปรุงอยู่ครับ นี่ชิงช้าในตำนานครับ เสียดายครับเปียกครับ บรรยากาศยามเช้า ก็อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับ อยู่กับความชุ่มฉ่ำของสายน้ำ โอ้โหตรงนี้แรงครับ ตรงนี้แรงจัด นี่ครับ แคมป์ที่พักเราเพื่อนอีก2คนยังไม่ตื่นนะครับ ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ แมงมุมยักษ์ มารบกวนสถานที่ ใน โลกนี้ แมงมุมยักษ์ ก็ไม่ถึงกับยักษ์ หลบหลบหลบ เฮ้ย แปรงฟันกันครับ แปรงฟันกันครับน้ำก็สด
ว่า
โหสดชื่น
สบู่ไหน อ๋อฮะ
เพื่อนอีกคนก็ไหลอากาศ
เลยไม่ได้ทั้งคืนดิ
เพราะอะไรอ่ะ
ลุกทั้งคืน
ว่าอะไรอ่ะ
เอาแต่เดี๋ยว หมดเดี๋ยว <laughs> หมดก็ไปก้อยมันนะ
มึงกล้วยว่าอะไร
ก้อยหูกันได้ว่ามันหนึ่งตัวสองตัวนี่แหละ
มึงโหดคือมึง
บ่โหดไปไหนแต่ว่าของมันเป็นห้างเลย มาสั่งว่าเนาะ
สามเทียเนาะ
สายเงินเตรียม
โอ้ โอ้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 ช่วยด้วยพี่
เต่าง่อย
ช่วยช่วย
เต่าง่อย ว้ายพร้อมกู อยากเบิดกู
สดชื่นครับ
แรงเว้ย
ทุกคน เรียบร้อยครับเช้านี้สบายสบาย
<laughs>
ได้เวลากาแฟ
ไงเพื่อนได้กินยัง
งั้นตามสบายเลยครับผมไปช่วยพี่ชายตัดเล็บก่อน
ครับผมครับผม
งั้นผมสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ได้เวลากาแฟแล้วครับบรรยากาศยามเช้า เพื่อนเราก็
น่าอยู่ปวดเยอะ
อากาศดีครับวันนี้เราเอา เวฟมาทำคอนเทนต์ ครั้งแรกนะครับที่ <laughs> กินกาแฟริม ไม่ใช่ริมนะฮะ ในสายทานเลยดีกว่า บรรยากาศมัน ตอนเมื่อคืนนี้จะมี
มันจะเป็นนิดนึง
เมื่อคืนมันมีฝนมันก็เลยจะ ประมาณนี้นะครับ
กลัวติ
หน้าตาเหมือนนอนอิ่มนอนอิ่มมาก กูคิดว่า
แต่ว่ามัน
ไอ้หยาดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเป็นอะไรที่ได้เปรียบกว่าเพื่อนมีไฟชีสมีตบเข้าไป ขวกขากก๊อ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 กขวกขากเอาอีกแล้วเสียงขวกขากก๊อกก๊อกเนี่ย
กู โดนก่อน
บรรยากาศ อีกชาหนึ่งอีกชาหนึ่งอีกชาหนึ่ง ความสุขที่ได้ดื่ม
น้ำดื่มเรามาแบ่งกันกินเฮ้ย
น้ำเดือด
เดือด <laughs> มุกครับมุก <laughs> เรามาแบ่งกันกิน
ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืนผมถามเพื่อนๆหน่อยครับว่า
หมดเราช่วยกันเก็บฟืน ว่า
มีบรรยากาศอย่างนี้ไหมครับมานั่งกินกาแฟกับเพื่อน
โอ้ ยจะไปถามทำไม
ไม่ผมถามไม่ใช่ครับ
มันจะมีมาที่ไหนล่ะ
มีไหมครับ
มันจะมีมาที่ไหนถ้ามันมาออกมาหาค้นหามัน
เอาต่อไหมเพื่อน เดี๋ยวให้ชลินหน่อยนะ
ที่ไหน บอกว่าอยู่เป็นสุขเลย
เอาละครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ8
หัวใจ
โมง นะครับได้เวลาเก็บข้าวเก็บของครับ เริ่มจากการเก็บเปก่อนเลย
ไปก่อนนะครับ
นี่เทคนิคเสียจอยเมื่อคืนฝนพรำๆนอนเปเป็นไงครับ
ฝนตกพรำพรำพิงรักรำมองไม่ ก็ฝนตกพรำพรำไงก็ฮิตแล้วแหละรักรำ
<laughs> หลับไหมหลับไหมหลับไหม
มันจะไปรับได้ยังไงวะไม่ใช่
<laughs> ครับ ดีนะเพื่อนน่ะมีเต็นท์รองรับว้าเดี๋ยววันนี้เก็บเต็นท์ก่อนส่วนชลินเพื่อนอีกคนก็ชิลเลยครับ โอเค
ฝนตกพรำพรำปิงรักรำมองไม่
เก็บที่นอนก่อนนะครับทุกคน
เอา
เดี๋ยวก็
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ครับทีมเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ สำหรับสวนผึ้งทริปนี้ก็ขอบคุณสถานที่นะครับ ธรรมชาติมากๆเดี๋ยวค่อยพบเจอกันใหม่นะครับ